โอ้ โอ้
โอ้
หอมมากเลยพริกมาล่า
ยหอมจ้า
คือดีอ่ะ
นี่ดูครับจระเข้ มีสองตีน
กินหนึ่งคำส่วนไปทำสามคืน
ปลากระพงทอดกระเทียม
ปลากระพง
เดี๋ยววันนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะไปรับน้องอืมเราจะไปรับน้องกันนะครับผมที่คลองสิบสองนะครับแต่บอกเลยว่าน้องเนี่ยไซส์ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมไม่ใช่เด็กเอ็นนะครับแต่ว่าเป็นน้องจระเข้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปกินจระเข้กันนะครับแต่ว่าปื้มมันจะรอดจริงเหรอวะ จะถ่ายคลิปทีไรคือฝนตกทุกทีเลยอ่ะโอ้โห กว่าจะถึงบ้านเราว่าฝนตกแล้วว่ะน้อง
ดูจากสถานการณ์ก็ลุ้นว่าฝนจะตกหรือไม่ตก
จริงครับผมเจอกันที่ร้าน
ไป เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงร้านจระเข้กำแพงสีฟ้านี่ทุกคน
แล้วก็ไว้ตรงไปอะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจระเข้ ไงพี่
ว่า มันจะมีคนกินเยอะป่ะวะ
อ่าไม่รู้อ่ะอันนี้คือจระเข้ใช่ไหม
มันโลเท่าไหร่
กิโลละร้อยค่ะราคาตามน้ำหนัก
ว้าว
อืมงั้นเอาตัวเจ็ดโลก็ได้ครับ
ได้ค่ะ อันนี้ต้องใส่ลังโฟมไหมคะ ทานวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใส่ไหม เออทำมันใช่ทำมันนี้
เออ
ทานวันนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
โอเค
โอเค
เดี๋ยวส่งถุงไปให้เนาะ
ดูเดือดว่ะตอนแรกกะว่าจะกะว่าจะแบบว่าซื้อแบบย่างซะเลย
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปทำที่บ้านนะ
ไหนพี่โชว์หน่อยดิพี่
มองไม่เห็นแล้วใส่ถุง
โอ้งั้นกลับไปดูที่บ้านแล้วกัน
เดี๋ยววางไว้ฝั่งนึงแล้วกันนะมึงนั่ง
โอเค
นั่งเล่นไปเพื่อนน้องก่อนแล้วกันนะ
มันจะงับหลังผมไหม
วางไว้ไหนดีวะปื้ม
สักพักแม่งฟาดหางใส่
เอาดิเชฟ มึงคิดเมนูรอเลย
ได้ดิครับ ไงพี่กลับมาถึงบ้าน
ไอ้เหี้ยนึกว่าพายุเข้าไอ้สัตว์ดูดิโอ้โห ลมนี่แบบฟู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 เลย
คือจัดเลยจะได้เม็ด
เออ
เม็ดฝน
แล้วฝนลงด้วย
โอ้โห
ไม่คือตอนตอนที่เราไปเอาจระเข้นี่คือไม่มีฝนตกเลยนะเว้ย
ฟ้าเปิด
เออตอนเราไปเอาจระเข้นี่คือฟ้าเปิดสุดๆนะครับพอกลับมาจะถึงบ้านแล้วจะเริ่มย่างจระเข้ซะหน่อยเรียบร้อยเอาอีกแล้ว
โอ้โหพี่ มันตัวใหญ่อยู่นะพี่
กูดูแล้ว ถ้าเอาไปย่างเนี่ย ไอเตาย่างของเรามันน่าจะไม่พอว่ะปื้ม
ใช่มันเล็กมากเลยอะเตาย่างเราอะแค่ซี่โครงแผ่นนั้นก็
เออ เยี่ยแล้วมึงดูมึงดูตัวดิ
ล้นแล้วอะ
เนี่ยน่าจะได้ประมาณ ช่วงเนี้ยช่วงแบบกลางตัว
อืม เอางี้ไหมพี่
ว่าไง
ระดับในความเป็นเชฟของผมเนี่ย มันน่าจะทำเมนูได้เยอะกว่านี้ไว้พี่
เออ
เออ
นะเรา
แล้วแบ่งส่วนไหม
เออว่ะ
อืม
เราแบบเราแบ่งแบบว่าครึ่งบนไปย่างไหมแล้วก็เราเหลืออีกเนี่ยคือมึงดูดิเพิ่มเนี่ยนี่นี่คือครึ่งบนครึ่งเดียวนะเท่ากับซี่โครงที่เราย่างวันนั้นละ
ใช่มันใหญ่มากเลยพี่
เออนี่ยังมีม้วนด้วยเนี่ยดูดิมันม้วนหางมาอีกอ่ะ
เออ ใช่ยาวด้วย เอ้ยทำไม
เฮ้ย
จระเข้หางแหลมอ่ะ
จระเข้หางแหลมเออว่ะหรือมันจะไม่ใช่จระเข้วะเหี้ยมีลิ้นมะเนี่ย
แล้วดูดิ มีดอกด้วยเนี่ย
เออเขามีลิ้นสองแฉกไม่ได้เหี้ยเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งหนึ่งมาทำเป็นจระเข้ย่างกันก่อนดีกว่านะแล้วก็มันยังเหลือส่วนที่เหลือไว้ปื้มเดี๋ยวว่าวันหลังเนี่ยเราจะไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวกับผัดกะเพราแล้วกันนะครับเพราะว่า
เออ
ตัวมันเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับซึ่งไอเตาที่พี่หมูเอาไว้ย่างเนี่ยมันเล็กมากๆนะครับวันนี้ก็คงจะทำได้แค่ครึ่งตัวจระเข้เท่านั้นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้นะเราไปย่างจระเข้กันก่อนดีกว่า ไปดูกันเลย สวัสดีครับเชฟปื้ม
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันต่อครับตอนนี้
ก็ หลังจาก เราละลาย จระเข้เสร็จแล้วก็ โอ้โหหนักนะเนี่ย
หนักดีเหลือซอสเหรอ เหลือ
ซอสก็เราเตรียมมาพร้อมแล้วทุกอย่าง
ไม่ใช่ซอสอันนี้เดี๋ยวไปซอสตัวเดิมนั่นแหละอ่ะมา
โอ้ โอ้
สวัสดีครับน้อง เฮ้เฮ้
ตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้เฮ้
นี่คือถาดที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับ
ก็ก็มีแค่นี้ อ่ะในที่สุดก็เรียบร้อยครับผมเป็นไงเชฟ
โห อันนี้แค่หั่นจระเข้นะ
ไอ้ เหนื่อยจัด อ่าตอนนี้
ดู ไอ้ถ้าถ้าเอาหนังยางออกนี่มันจะงับเราปะ
ไม่มาตายไปแล้ว
ลองปะล่ะ เย็ดเข้โอ้โห เฮ้ย
สรุปไม่มีลิ้นนะ
เอ้ยมีลิ้นปะเนี่ย
ไม่มีลิ้นนะ
อ๋อเขาคว้านออกแล้วคว้านลิ้นออกแล้ว
อ๋อ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้นะครับผมไปย่างกันในค่ำคืนนี้นะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่เอ็มจะมาด้วยนะครับ
อุ้ยหนัก
หนักอึ้งหนักอึ้ง วันนี้เนี่ยเราเตรียมมาเป็นซอสนะครับผมที่เหลือจาก อี พี อี พี ที่แล้ว
อี พี ที่แล้วซี่โครงย่าง
ก็เดี๋ยว อี พี นี้ครับผมเรามีซอสเหมือนเดิมอ่า
ยังฉุนยังฉุน อี พี ที่แล้วยังฉุนไม่หายเลย
มาทำอะไรบ้างครับผมอันดับแรก
อีพีนี้มาต่อเลย
ใส่ซอสก่อนเลย
ก็ซอสเดิมเป็น
เออ
brown sugar
ก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นซอสบาร์บีคิว
ใช่แล้ว
ใส่ไปเปื้อนเปื้อนปื้มเปื้อนพอแล้ว
โอเคโอเคได้เลย
ไม่ใช่ไม่ได้เปื้อนอย่างอื่นนะเปื้อนบ้านกูเนี่ย
เดี๋ยวฝนมันก็ตกลงมาล้าง
อ่ะ อ่าอ่ะแล้วก็มีหม่าล่านะครับผมอันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะคลึงใช้คำว่าคลึงได้ไหม
ใช่คลึงมันก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่โอ้อ่ะเดี๋ยวเป็นทำเป็นการหมักนะครับผมนี่
ต้องลองเข้าไปข้างในไง
รอบ รอบ
เออ
รอบนี้เราจะไม่ได้ทาตลอดนะรอบนี้เนี่ยเราจะทาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอบในฟอยล์ยาวๆอ่าอันนี้เดี๋ยวโอ้โหเป็นไงสัมผัสสัมผัสเหมือนเหมือนน้องไหม
อืม เหมือนนะ
เหมือนเนาะ
เหมือนเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอะ แต่มันตายไปแล้วอ่ะ
ก็ ก็มันเคยมีชีวิตไง
มันน่ากลัวมากเลยนะโอ้โห
ไหนดูดิ
จะบอกว่าเหมือนไก่ก็ไม่ใช่ไงมันคือจระเข้ไง
มันไม่เหมือนนี่มีมีแต่คนบอกว่ามันจระเข้เหมือนไก่กูมองไงมันก็ไม่เหมือนไก่ป่ะวะ อ่ะแล้วก็แล้วก็โรยโรยนี่ไปเพิ่มอ่าเป็นหม่าล่า
หมาล่าของเรานั่นเอง
อ่ะ โรยหมดเลยอ่าโรยเข้าไปครับผมสำหรับหม่าล่าของเราเนี่ยครับ
รอรออีกไหม
ไม่เอาเพื่อนคือ
โอ้
ไม่เล่นเลยอ่ะ
ไม่เล่นเลยเหรอ
เล่นไปแล้วเล่นไปหลาย อี พี แล้วเล่นตั้งแต่หมูคุกฝุ่นแล้วไอ้โรยเนี่ย อ่ะ
เอ้เราขาด signature ของเราว่าพี่
ไม่มันไม่โฟกัสว่ะ อ่าโรยเข้าไปครับผม
เราขาด signature เปล่าอนาคตสปอนเซอร์เราอะ
ทำอะไรอ่ะ
ผงนส
นัวเฮ้ยไม่ต้องต้องใช้ด้วยเหรอ
อุ้ยหอมว่ะ
ไม่เดี๋ยวเรานี่เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเป็นทำเป็นซีฟู้ดเว้ยปื้ม
น้ำจิ้มเหรอ
ดีป่ะพี่ว่ากินกับซีฟู้ดก็ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วพี่ว่ามันไม่ค่อยเข้าเครื่องเท่าไหร่นะ
อุ้ยอุ้ย
หมายว่ามันมันเราไม่ได้หมักนานอ่ะเข้าใจใช่ป่ะ
อืมแต่เราห่อไงเราห่อแล้วมันอบอยู่ในนั้นไง อุ้ยหอมมากเลย
อืม โอ
หอ้มมากเลยพริกมาล่า
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหอมจ
คือัดีอ่ะ
ด
คือดีอยากให้ผู้ชมได้กินนะ
<laughs> หอมว่ะ
จะบอกเลยว่าแสบ
ไอ้เหี้ยอยากเสบ ว้าว เชฟ
ว่าไงครับ
เมื่อไหร่จะแรปอะครับ
เปิดบีดมาดิครับ
เฮ้ยโย่ว่าซับคุยไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วหมายถึงว่าแรปจระเข้
ย่า ย่า <laughs> ได้ดิ
อะ
ว้าว
มาแล้วน้อง เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วเรา
เอ้ยจริงๆ
เราหั่นครึ่งอะถูกแล้ว
เนี่ย จริงๆมันคือไก่นะนี่กระตูดไก่นี่ขาไก่ อันนี้ตัดคอแล้วมันจะมีหงอนไก่ตรงนี้เหมือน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 ไก่
อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรายูเทิร์นเลย
ยูเทิร์นคือกลับรถใช่ไหม
ก็นี่ไง ไม่เอาแรปไงเอาแรปขึ้นเข้าไปเลยเอ
อุ้ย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 ร้อนร้อนร้อน
อ ก็กูบอกแล้วมันร้อนมึงก็มาทำตรงนี้เนาะ
ไม่ได้ขนามือของเชฟหรอกเชฟผ่านเตาร้อนๆมาเยอะแล้ว
จริงเหรอ เฮียไม่ไม่ใช่มนุษย์ว่ะ
เฮ้ยของจริง
ไม่นึกว่าเคยตายไปแล้ว
ยัง
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะแรปนะครับผมก็คือปิดซ้ายปิดขวาปิดหน้าปิดหลังว่างั้นเถอะ
ใช่ปิดให้หมดครับแล้วก็ปิดช่องนี้ไปไม่ต้องดูเฮ้ย
อ่ะ เฮ้ย ได้ไงเดี๋ยวไม่มีสปอนนะงี้ เฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยเผื่อช่องกูเผื่อตรงนี้ด้วย
สปอนเซอร์นะ ทำแหนมจระเข้อะ เคยกินป่ะ
ก็ ไม่น่ามีใครทำ
เอ้ยแล้วถ้าเราทำก็เป็นเจ้าแรกไง
เออเฮ้ยแล้วก๋วยเตี๋ยวจระเข้เราอ่ะเราไม่ทำหรอ
เออ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วเสร็จแล้วพอมันเนื้อตุ๋นใช่ป่ะเราก็เอาเนื้อตุ๋นนั่นแหละไปทำผัดกะเพราต่อ
เฮ้ย เออน่าสนใจนะตุ๋นจระเข้
เฮ้ยหลายเมนูเลย
ใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาทุกคน
อ่ะ ฮะ
ใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มา
โอเคอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อยแล้วรอมันสุก
กี่ชั่วโมงอ่ะ
ก็น่าจะวันหนึ่งอ่ะ รอได้ปะล่ะรอไม่ได้ก็ไม่ต้องดูไปดูช่องอื่น
เฮ้ยแต่วันนี้ฝนไม่ตกเลยนะปื้มมึงดูดิฟ้าแจ่มแจ้งเลย
ไม่ใช่มันตกไปแล้วเพิ่งหยุด
เอามันตกแล้ว โอ้โถเอ้ย โอเคเดี๋ยวเรารอให้มันสุกนะครับผมระหว่างนี้ก็อบ
เคยดูอันนี้ป่ะอะไรนะเหมือนพวกการ์ตูนอ่ะ
นะ เออ
ที่มันใส่แบบ เอ๊ะ
อะไรอ่ะพีเดเตอร์เหรอ
โอเคไม่เล่นก็ได้ไม่เล่นเออไม่เล่น
อะไรของมึงเนี่ย
อ่ะหลังจากที่สุกกันแล้วนะครับน้องๆนี่ดูครับจระเข้ มีสองตีน อ่าเดี๋ยวพี่ชิมให้ดู กูชิมก่อนเลยอันดับแรกน้ำจิ้มอยู่ไหนครับน้อง
น้ำจิ้มเพียบเลยพี่
อันนี้เหรอ
แต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำจิ้มเรานะน้ำจิ้มร้าน
โอเคสวย
เดี๋ยวแล้วแล้วพี่หมูจะไม่มา
ไม่ไม่
เฮ้ยพี่หมูพี่หมูพี่หมูยังไม่ต้องเข้า
ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวนั่งรอนั่งรอ
อันนี้คือยึดช่องแล้ว
ยึดช่องแล้วกู เอ็ม boxskin
เป็นไงพี่เป็นไง
อร่อยโอ้โหนี่คืออร่อย
ไอ้เหี้ยเหมือนไก่เลย
สรุปมันเหมือนจริงไหม
เหมือนจริงเหมือนจริง
ใช่หรอ
อ่าพี่หมูกินนะ
ผม
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
ไม่ผมผมกำลังจะบอกว่า
ขอเบิ้ลขอเบิ้ล
ผมมาแอบตอดไปแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนมันไม่เหมือนไก่เว้ย
ไม่เหมือนหรอแต่เหมือนจังอะ
ในความคิดผมมันไม่ค่อยเหมือนไก่นะ
เฮ้ยอร่อย
อ่ะลื้อเลยแล้วกันฮะ เน้นเน้น จิ้มไหมสรุปต้องจิ้มไหม
อ๋อเออผมต้องกินแบบไม่จิ้มนี่หว่า
เป็นไงครับ
ดีมันมันไม่มันมันดีนะคุณรู้สึก
มันมีน้ำจิ้มมันด้วยเหรอ
ไม่น้ำจิ้มร้านเขา
อันนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยกินตรงนี้ดีกว่า
เอาว่ะครั้งแรกของการกินเนื้อจระเข้ของ ไอ พี
จิ้มนี่เหรอ
เออ
กินวันนี้ตายวันนี้
กินหนึ่งคำส่วนไปทำสามคืน
เฮ้ยอร่อย
ไหมครับ เอ่อ
อย่างเงียบดิฮัลโหล
ไม่ถูกใจ
คิดไม่ออกอร่อยอยู่แต่ มันเหมือนอะไรวะ
เหมือนไก่ไหม
เหมือนไก่เปล่า
เหมือนไก่ไหม
หรือมันกบ
นิดนึง
นิดนึงอ่ะเหมือนไก่เนี่ยใครๆก็ว่าเหมือนไก่
สรุปพี่หมู
มีพี่เน็กบอกคนเดียวว่าไม่เหมือน
เออทำไมผมไม่เหมือนวะ
ผมไม่มันก็คือคือผมกินแล้วผมรู้สึกแบบรสชาติมันไม่เหมือนไก่อะแล้วไม่เหมือนอะไรเลยมันเป็นเหมือนแบบมันแบบหยุยหยุยอ่ะหยุยหยุยอ่ะ
อยากเหนือไงมาเหนือคนอื่นไง
เอาก็มันหยุยหยุยจริงอ่ะ
คือแบบฉีกไปเลยอ่ะไม่เหมือนอะไรเลย
มาเชียงรายแล้วอ่ะ
เออ
มาเหนือ
เออมาเชียงราย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเหลือครึ่งนึงอ่ะจะไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อ
อ๋ออันนี้เอามาแค่ครึ่งเดียวเองเหรอ
ใช่ ก็พี่ดูเตาผมเนี่ยเตาแค่เนี้ย
อ๋อโอ้โหนี่ครึ่งเดียวโคตรใหญ่อ่ะ
ใช่ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้าเมียกูอีกผมเป็นน้องปาล์ม
เฮ้ย พี่ยังไม่ลองกินนี่ ยังไม่เคยกินนี่ต้องลองแล้ว
เธอลองดิ
เอาลอง
เอ้ย
แต่มึงเดินมาดิ
ให้ต้องฉีกให้ดิต้องฉีกให้
เฮ้ยฉีกให้หน่อย
ป้อนดิ
ไม่มึงมีมือก็หยิบหยิบกินเองนี่
อ๋อได้
ดุจังวะ
เรื่องนักเลงว่ะแล้วดูหน้าเขาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนมานะคือคือพูดเลยนะว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าเธอ
เออมึงหยิบก่อนดิมึงอย่าพูด
ไป ไปแล้วนะต่อหน้าเพื่อนฉันเธอคือแบบว่าห้ามมาแบบว่าจึกจักจึกจักนะ
เดี๋ยวไปดิ
เดี๋ยวมึง
ธรรมดาหน้ากล้องนะมันต้องอย่างนี้
กลับบ้านไปก็
เอามึงนั่งไม่ต้องพูด
ก้มกราบสามทีอ่ะ
อ่ากินไป reaction ออกมาพูดออกไป
ปลากระพงจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อะไรมึงไปโผล่ปลากระพง
เป็นไง
เออเหมือนปลาเนื้อเนื้อเหมือนปลา
หนักกว่าพี่แน็กอีก
เฮ้ยเหมือนปลา
ไปโผล่ปลากระพงแล้วทีนี้
ใช่ใช่เหมือนปลาจริงอันนี้
โหมึงเหนือกว่าคนอื่นเลยว่ะ
อันนี้คือพูดถึง
ของมึงโผล่เมืองจีนแล้วนะ
ความรู้สึกเลย ปลากระพงทอดกระเทียมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด confirm
เมื่อกี้น้ำปลาตอนนี้กระเทียมแล้ว
พี่หมูใส่กระเทียมไหม
ไม่มี
ไม่มี
แล้วแล้วแล้วคือความหมายคืออะไรรู้ไหมผมใส่หม่าล่าด้วยแต่รู้สึกว่าไม่มีใครเจอเลย
ไม่มีใครพูดถึงหมา
ไม่มีใครเจอหม่าล่าผมเลยอ่ะเอาจริง อันนี้อันนี้ปลากระพงที่อะไร
ไก่
ที่ไก่ของของผมอ่ะไม่ใช่ไก่ซียูไม่ใช่ไก่แล้วไม่ใช่อะไรเลย
ใครยังไม่กินใครยังไม่กิน
มีใครยังไม่กินอีกไหม
สี่แคทสี่แคทกินยัง
ไก่นิดนึง
ยังไม่ได้กิน
เฮ้ยสี่แคทได้ไงยังไม่กิน
อารีกันหน่อย
อ้าว
ไม่เคยกินเลย
เอาครบทุกคนเลยดีกว่า
เหมือนกันความจริงไม่กล้ากินนะเนี่ย
เฮ้ยลอง
ไม่กล้ากินด้วย
จะเล่น
ยังมัน
เล่นหัวไปแล้วเมื่อกี้
คือถ้ามันไม่รู้มันคือตัวอะไรก็กินได้อยู่อะ
มันคือซาลาแมนเดอร์
คิดว่ามันเป็นไก่ปลากระพงก็ได้คิดว่ามันเป็นไก่
เออปลากระพง
มันแบบมันไม่รู้
เอาแบบเอาแบบ
เคย คลิปแต่มันแบบ
เอาแบบนี้ก่อนเอาแบบนี้ก่อน
กินเลยเหรอ
เออกินเลยจะกินพี่กินเนื้อ
เออได้อยู่
คิมิโนโตะอ่ะ
คิมิโนโตะ
เป็นไงบ้างครับ
เนี่ยเวลากินไปอ่ะ
เหมือนไอ้เข้นั่น
นึกถึงนี้
เอาจริงอ่ะเอาจริงเหมือนอะไร
เหมือนไก่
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 เห็นไหมเหมือนไก่
ไก่ไก่มันทอดเสร็จแต่เรากินแบบเรากินเนื้อนี่มันข้างนอกคือก็แบบข้างนอกแบบเป็นแป้ง
โอเค
บอกแล้วเนื้อไก่
ส่วนมากคนให้เป็นไก่ว่ะ
อ่ะโอเคอย่างน้อยก็
ไก่หลายเสียงอ่ะ
เออมีคนไก่หลายเสียงนะผมเฮ้ยแต่ผมว่ามันเหมือนไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวไม่มีหนังอะไอ้ตัวไม่มีขนไม่มีแต่หนังอะผมว่า
น่าเห็นไหมกระโดดแล้วนุ่นอ่า
คอนเทนต์หน้าเอาตัวนั้นมาย่าง
ใช่เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเราจะเอาตัวนั้นมาย่างนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวให้พี่เอ็มเขาปิดคลิปให้แล้วกันนะครับผมเชิญเลยครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง boxskin เป็นกำลังใจให้กับราชาแดงแป๊ดด้วยนะครับ
เฮ้ยผมผมเล่นมายากลได้พี่พี่เคยดูไหมพี่เคยดูที่มันงับหัว
แล้วที่ที่มันไม่กัดเหรอ
นะ
มันกัดไหม
ไม่กัด
ไหนลองดูดิ
ไหนพี่ลองดูสิ